อยู่ตรงนี้ ได้อีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวจะขยายมาทางด้านนี้ทางด้านปีกขวาด้านบีเนี่ย
ยอง
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นใคร
อ๋อ พนักงานบัญชีคนใหม่นะครับเพิ่งจะมาสมัครวันนี้เองครับลุง
มีความสามารถอะไรบ้าง
ผมไม่สนเรื่องความสามารถหรอกครับ ผมสนเรื่องความสามารถพิเศษมากกว่า ผมทราบดีนะครับว่าคุณลุง ชอบอะไรบ้าง
แกนี่รู้ใจลุงจริงๆนะพยอง
กลับกันเถอะนาย หน้านี้ตะวันตกเร็ว
ผมว่าตะวันน่ะมันเป็นใจกับนายมากกว่านะครับมันถึงได้ตกเร็วผิดสังเกตขนาดนี้ ใช่ไหมครับ
ไอ้ถั่ว ครับ ที่หลังไม่ได้ถาม ไม่ต้องเสนอตอบขึ้นมานะเว้ย มึงรู้หรือเปล่าไอ้พวกสารแหน่ตอบขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร
อะไรครับ
มึงไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
มึงกลับไปคิดเป็นการบ้านนะ
เฮ้ยนะเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้ นายเขาด่าฉันหรือเปล่า
ก็เออสิวะ
แล้ว นายด่าว่าไงอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเสือที่มันมีกอไก่ตามหลังมาติดๆเลย
นายด่าว่าเสือ เสือกเว้ย เสือก นายไม่เคยด่าเลย กลับบ้านได้นอนได้เลยกิน
คืนนี้ผมจะออกตรวจนะ จ่าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน เติมน้ำมันรถให้เต็มด้วยนะ
ได้เบาะแสอะไรมาเลยครับกอง
อ๋อ เปล่าหรอก ผมคิดว่าเราออกตรวจตอนกลางคืนเนี่ย อาจจะได้เบาะแสสำคัญก็ได้3 ทุ่มเจอกันนะ
ครับผม
เปิดหน่อยได้ไหม รักสะกดด้วยใจไม่ใช่ด้วยมือเท่านั้น
เข้ามาได้ไงอ่ะ ฉันล็อกประตูไว้นี่
ผมเป็นมนุษย์ล่องหน จะไปจะมาผมใช้วิธีหา ที่นี่มันเป็นบ้านของผม ประตูทางเข้าทางออกกี่ทางผมรู้หมด นี่แสดงว่าคุณไม่ได้สังเกตเพราะคุณมัวแต่สาปแช่งผมอยู่ ห้องนี้มันมีประตูปิดเปิดถึงกัน
งั้นแกก็
พูดกับผมดีๆให้มันสมกับที่คุณพ่อคุณขูดรีดขูดเนื้อมนุษย์ด้วยกัน แล้วส่งเสียคุณไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนา ผมไม่ชอบให้ผู้หญิงมาจิกหัวเรียกผมว่าแกนั่นแกนี่ เข้าใจไหม
แกก็รักเกียรติของตัวเองนี่ แล้วฉันล่ะ จับฉันมาขังไว้ที่นี่อย่างเงี้ยเกียรติหรืออะไรของแกมันก็ไม่เหลือละ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะทำไมต้องก้าวร้าวไปถึงคุณพ่อฉันด้วย บอกฉันมาสิพี่ต่อ คุณพ่อกับพี่พยองก็ไปทำอะไรให้แก แกถึงต้องจับฉันมาขังไว้ที่นี่อย่างเงี้ย ไปเลยนะ
อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ความจริงก็ไปหาเอาเองสิเว้ย คุณต้องอยู่ที่นี่ อยู่เพื่อชดใช้บาป บาปที่คุณพ่อคุณกับญาติผู้พี่ของคุณทำไว้ คุณจะต้องอยู่ที่นี่จนกว่า คุณจะมีลูกกับผม แล้วผม จะปล่อยคุณกลับ ฝากลูกไปให้นายอิทธิพลกับไอ้พยองไว้ดูต่างหน้าไงเล่า
แก
อะไรกันคะอุ้ยจะเหยียบกล้วยหกหมด โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลบไปสิ
อะไรกันคะเนี่ย
โถ่เว้ย จะหนีไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเสือกินหรอก
ไอ้
เฮ้ยวันนี้เราไปขายมันมาได้เงินเยอะว่ะกินเหล้ากันให้สนุกเลย
เองทำไมมันใจดีอย่างนี้วะ ตั้งหลายขวดนะวันนี้ลูกพี่
โอ้โหจะไปไหนน้อง มืดๆแบบนี้มากินเหล้ากันก่อนดิ
ว่าไงลูกพี่
เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังมีสาวๆวิ่งอยากได้เพื่อนร่วมทางไหมล่ะน้อง หรือว่าไงจ๊ะไป
เฮ้ย จะหนีไปไหนเนี่ย มืดเต๋ออย่างเงี้ยไม่เห็นเหรอ อวดดีนักใช่ไหม ที่จะหนีตะเข้เข้าปากเสือหรือไงฮะ รู้ไหม ที่ไร่มีผู้ชายกี่ร้อยคน ถ้าโชคดีไม่เจอเสือเลย เจอผู้ชาย500ไปกลับ
ช่วยด้วย
เฮ้ยนี่เมียกู
ขอโทษทีครับนายผมไม่รู้จริงไม่รู้ว่าเมียนายครับขอโทษครับ
อยากจะรู้เนี่ย ฮะ
ไป
จอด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 
จอดทำไมครับผู้กอง ที่ดินแถวนี้เป็นที่ร้างครับผู้กอง ไม่มีบ้านคนอยู่หรอกครับ
อ้าว แล้วแสงไฟตรงนู้นน่ะเป็นเหมืองของนายอิทธิพลหรือเปล่า
อ๋อครับ กินไปถึงภูเขาโลกโน้นนะครับ ดูเหมือนว่าที่เราอยู่นี่ก็ใช่เหมือนกันครับ
ก็เมื่อกี้จ่ายังบอกผมว่าตรงนี้มันที่ร้างไม่ใช่เหรอ
อ๋อเมื่อก่อนมีคนอยู่กันเยอะครับแต่ตอนหลังมีเรื่องครับอยู่ไม่ได้หนีตายบ้างก็เลยกลายเป็นของพวกเหมืองครับ
เอ๊ อย่างนี้มันเป็นการครอบครองโดยที่ไม่ชอบธรรมนะ
<laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับกอง ก็ไม่เห็นมีใครเขาพูดเรื่องนี้กันเลยครับ
เฮ้ยเป็นใครวะ เข้ามาในนี่ทำไม อยากตายไงวะ
ไอ้วะ
ผมเองครับผู้กององอาจ
กองนั่นเองครับนาย
เข้าไปดูหน้ามันหน่อยดิ มีอะไรครับผู้กอง ผมเป็นผู้จัดการที่นี่ มีอะไรครับ แม่แต่เมื่อกี้เนี่ยผู้กองโชคดีมากเลยนะ นี่ถ้าเกิดผมเกิดเส้นกระตุก โป้งป้างขึ้นมาเนี่ย ไม่แน่นะผู้กองอาจจะได้เลื่อนยศในโลงศพก็ได้
ผมก็มาตรวจท้องที่ตามหน้าที่ของผม ผมเห็นว่าตรงนี้มันสบายดีก็เลยลงมาเดินเล่น เอ๊ะผมไม่ทราบจริงๆนะว่าตรงนี้เป็นเขตเหมือง
ใช่ นี่เป็นเขตของเหมือง และคราวหน้าคราวหลังจะผีผามเข้ามาเนี่ย โปรดเอาหมายค้นมันด้วยนะครับ ผู้กอง
จ้า กลับ
อย่าลืมนะครับ ใบสั่งไม่เอานะครับใบสั่งอ่ะ
มาฝาก
โอ้ยรออยู่จ้า โอ้ย ไอ้รถผู้โลทางอ่ะเปลี่ยนได้แล้ว
นาย หรือว่าผู้กององอาจเนี่ยอาจจะรู้แกว ว่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นของไอ้ต่อเลิก
เฮ้ย มันจะรู้ได้ยังไงวะ ก็ไอ้ต่อเริ่มมันหายสาบสูญไปตั้งหลายปีแล้ว แล้วพ่อมันก็ถูกกูยิงทิ้งเอง น้องสาวมันก็ผูกคอตายเพราะถูกกูข่มขืน แม่มันตรอมใจตาย แล้วมันจะอยู่ไปทำไมวะ และที่สำคัญนะ พื้นดินแผ่นนี้ ต้องเป็นของกู
ปล่อยฉันสิไอ้บ้า
มานี่เงียบมา
เจ็บนะ โอ๊ย
นาย
เฮ้ยหลีกไป
โอ๊ย
นาย
ปล่อยฉันนะฉันไม่ไป
นาย
เข้าไป
โอ๊ย
นาย
ไอ้บ้าปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะแกทำอย่างนี้ทำไม ปล่อยฉันออกไป
เอ้าแล้วมายืนทำอะไรตรงนี้เล่าเข้าไปปลอบกันสิ เฮ้ยฤทธิ์มากที่เป่งเลย ถ้ารู้ฤทธิ์มากงี้ไม่ แล้วยืนอะไรแล้ว
ค่ะนาย
ไป ทำอะไรก็ได้ให้มันหยุดร้องไห้ไปรำคาญเว้ย
ค่ะ ค่ะนายค่ะค่ะนาย
หยุดร้องไห้เถอะนายผู้หญิง ถึงยังไงนายผู้หญิงก็หนีนายเขาไม่รอดหรอก รักษาตัวให้รอดนะด้วยการโอนอ่อนผ่อนตามเขา น้ำกำลังไหลเชี่ยว ท่อนซุงใหญ่ๆยังขวางไม่อยู่ แต่ต้นอ้อมมันอยู่รอดนะ เพราะมันอ่อนมันโอนเอ็นไปตามสายน้ำ เชื่อฉันเถอะ นายผู้หญิง ในโลกเนี้ยไม่มีอะไรแกร่งเข้มแข็งเท่าผู้หญิง แต่ผู้หญิงต้องปรับตัวให้เป็นต้นอ้อ เปิดหน่อยได้ไหม
ตกลงคุณพยองจะแก้ไขตรงไหนบ้างครับ
รักสะกดด้วยใจไม่ใช่ด้วยมือเท่านั้น
เฮ้ยนี่อย่าลืมส่งไปให้เขาแก้นะตรงนี้เนี่ย
ครับ
ฮะ
ครับ
เนี่ยทางน้ำมันไม่ใช่เลยมันผิด
ท่าทางยิงชิบ ผู้หยองครับ เราลองมาพนันกันดูไหมครับว่า อย่างเงี้ย จะยิงไปได้สักกี่น้ำครับ
อย่างนี้เหรอวะ อาจจะอาทิตย์ เดือน แต่ไม่เกินปีแน่วะ คนอย่างในเหมืองจะยอมให้ผู้หญิงลอดเงื้อมือไปได้ ไม่งั้นจะมีเมียน้อยเมียเก็บเป็นโหลเงี้ยวะ
<laughs> นั่นสิครับคุณพยองก็อิ่มอร่อยโดยที่คุณพยองเนี่ยเป็นเด็กล้างจานของในเหมืองโดยที่ในเหมืองไม่รู้เลยครับ
นอกจากที่ในเหมืองไม่รู้นะ น้องหนูด้วย น้องหนูต้องไม่รู้เรื่องนี้ จนกว่าข้าจะแต่งงานกับน้องหนู
ครับคุณพยอง <laughs> ครับ
แม่เลี่ยมไปไหน
อยู่ในครัวครับกำลังต้มข้าวต้มให้นายผู้หญิงอยู่ครับ
ทำไมวะ มีอย่างนี้จะกินอย่างนั้น กินในที่มี ไม่ต้องไปส่อหาที่ไม่มีให้กิน คนเหมือนกันเว้ย
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรดัดจริต ไอ้พวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ห่อเหินเดินดินได้ไงวะ ถึงได้กินไอ้ที่มนุษย์เขากินไม่ได้ ฮะ ไม่รู้
นายผู้หญิง กินข้าวต้มซะหน่อยนะข้าวต้มกำลังร้อนๆเลยนะกินแล้วร่างกายมันจะได้อบอุ่น ท่าทางอิดโรยคงไม่ได้นอนสิท่าเมื่อคืนเนี้ย ดูสิตาบวมแดงช้ำจ้ะ นะ กินซะหน่อยนะ
กินอะไรไม่ลงหรอกแม่เลียม
กินไม่ลงก็ต้องกินนะ เดี๋ยวตายนะ
ไม่ ยังไงฉันก็ต้องไม่ตาย
ถ้าไม่ตายก็ต้องกิน